มาสูงคาบินนเขาค่คะบางคี้เกี่ยวม,มนันน,บบนังแชมปียมลกปี2องแงเาสอง่าหในออกมาปืนเผาจากเพนียาวาเผาเตียยาเผาพองนี่ค่ะเน,ะนาะแล้ก็เป็นปีที่2เย้าตีรายการยูเอฟเอเขาเลยกลายมาเปลี่ยนจันหลิกเผเดนี่คันเนาะ,ะ,นะลูกทีสามจุม่มแปดกรุ๊ปที่เขาคู่จักกันอยู่นั่นเส้นในลายมาเปลี่น36จุ่มค่ะเย้าก,ก็เป็นอ่าสีุ่่มสี่มูมค่ะ กล้วยกวาที่ในมันเตะแปดเปล่งกว่ายันปูว่าซื้อเขาสีส้มในค่ะปิกซัมเตะอยู่สุมเร็วกว่าเจ้าก็เขาอ่ำไรยากันตั้งเสียงคณอเตะเอาตั้งเตียวสุมหนึ่งค่ะหมู่หนึ่งนั่นแหละหมู่สองหมู่สามหมู่สี่จะได้มากยากันตั้งหมดค่ะเรียนตั้งเสียงแปดปอยในคณอเรียนดีกว้างสกาสีปอยก็กว่าเรียนดีกว้างเบื้องทางสีปอยให้ห้อกันเป็นเป็ดปอยค่ะกําไรสามในเตะเอาที่หนึ่งค่ะให้หนูถึงที่แปด วเรียนยากับแปดวยเไหนที่หนึ่งดถึงที่แปดไหนกว่าเรียนนจันริบจุมสมอกำเสือขากำเนิซ้ำเดี๋ยวไม้ที่เกาหั่นถึงไม้เศร้าสีไหนตีเลยเรียนเพรีออแงแทงกำหนึ่งะเนาะเรียนสปยค่ะเรียนดีกว้างสเก่าหนึ่งกำเรียนดีกว้างเ็นหนึ่งกำเฮกำเนิซ้เอามัดมันวาแทงค่ะเพอตอยู่ไม้เกหันถึงไม้สิบหก้นก็ตีเลย จอมเจเขามานึ่ถึงมาเปลนกว่ากว่วเีเนอร์จันสิกจุ่มสม,มออกคะเนาะกไ๋ไยเตซ้ำตั้งเต่ยวมาเ้าหานหถึงไมสามชิวกนั่นไหนอ่ำไรก่อเตีดีไรตกตกจันเราก็มือเฮินก๋เดลอวค่ะกุบวกเตียวอะไรหันั่นไหนเจือยู่ไม้ามนั่นไหนก็ไยลงมาเลียนเนร้อรการยุโรปลีกกวีอยู่มีมะเาะไการนันเหมือนกันค่าตังเต่ยวยุโรลป,รรล,ปรลีกน,ะน,กนะาะยุโรปาคอนเฟอเรนซ์ลกก็ได้แชมป์บอลลีกนัน ก็เปอร์ยูเอฟเอเขาเคาเพิ่มแถมจุมจ้มฮะเนาะเคยจุ้มหวานเขาไม่ไดีตั้งเลยมาเรียนในรายการอ่เฉียนเปี่ยมเล็กจะไหนเลยจังว่าจากมาเป็นสามสิบหกจุม้มจัไหนคะเนาะเพราะว่าเขาก่อนเนอถึงจันสิบหกจุม้มจุ้มออกแต่จุมจ้มสวอ,อได้ก็เหมือนเก่าดังหมดอันนี้ลองหลากหลายสั่งฮะเนาะที่มันที่มา,มาแปบลบเบื้องในไหนเป็นเนอะจันอ่าลิควิดในคะเนาะ กบเบอร์สามโชคจุ n ้มในไหนเตมาอยู่เป in ็นสายเรยวกันหมดค่ะมีกรุ๊ปเหมือนเมื่อเกาะเนี่ยอันนี้ก็ย่านสำเร็จหนีพี่น้องเขอเชื้อไปป้องจัดังกำเนิดก็พูนได้มาด้วยครับเ่ราะพี่น้องเขามาด้วยดังเซี่ยงอัาผดีเงียบภายในมันเป็นครึ่งจมว่างก่อนอย่างที่ป้องจัดังเซี่ยงทีในเตียวจุ้มเหยื่ออะไรคะน้อมาเราล่ะพี่น้องเขากว่าว่าผดีเงียบผ่องครับมาด้วยดีจุ้มพีเอจีค่ะจุ้มพีเอจีอันเป็นเจ้าของก๊อกซูแชมเฉี่ยเล็กมือปีปนมาในคะเนาะ เดียกันตั้งปยายามนิ่ค่ะที่กว้างเจาะเก่าคเนาะเดียกนั่งปาซโรนาโอ้โหแล้วก็เดียนั่จุ่มอัตลันตานี่ก็ม่เจ๊งายค่ะจุ่มเล็บกุซินค่ะจุ่มเต่าดิมฮัสปาจุ่มสปอร์ติงดิสปอนจุ่มนิวคาเซจุ่มอัตยติกปีเปาโอ้โหทีนี้ยะว่าเปลี่ยนจุ่มอะไรหลวงค่ะกรเปุ่เจอเขาในค่ะเนาะเออแปดจุ่มเกาจุ่มในค่ะมาเรียนกันแปดปังในไหนเป็นจุ่มอย่างเป็นจุ่มที มีตัวชกในรายการแชมป์แบบล็กมากูจุ่มจุ่มขาดด้วยค่ะปายามินิกปาเซโลนาอัตาลันตาเลบากูซินคะเนาะสปาสปอร์ติงดิสปอนนิวคาสเซอเดติกอาร์บิวบอันนี้เป็นจุ่มตีเพียจีเรียาค่ะเนาะกำเนิดสิมาด้วยดีจุ่มเลี้ยงมาดีค่ะเดียากันตั้งเมสซี่ดีก้าสกาวเก่าค่ะเนาะย่านนักจุ่มทีบาปูโอ้โหในคาลีเรยเรกันตั้ง ตัวมหาอำนาจเมืองอังกฤษสองจุ้มก็เดี๋ยวครับเนาะย่างนั้นจุ้มจะเปลี่ยนตูดโอ้โหจุ้งใหา่เด้อค่ะจุ้มเปลี่ยนพิกาอันนี้ก็เป็นจุ้มที่เล่นในรายการแชมป์ยิมดิกรีปีครับเนาะจุ้มโอลิมปิกมาเซ่ครับมี奥巴马ยองมีมิชันกินวูดกรับเนาะจุ้มโอลิมปอากอดมูนาโกได้ตั้งไก่ลัดเอามาตีนะคะน้นำย้ำฮุ้จักกันเนาะในจุ้มนี้มาตีที่เมาเมาอินก็ได้โอลิมปิกก็ได้ตั้งไก่ลัดเอามาตีในครเนาะจุ้มนี้มาตีคนันก็เป็นจุ่่่มมมมอออยยยาาากกกก็นนนูเหืัคคะะด้ว ก่นเคียวซีอันเป็นเจ้าของแทนก็อซูผีบักเาบดับมือปีบนมาตกันน่งจุ่มปลาเจรนาคะเดยนดีกว้างเจ้าเก่าานจมไปยังไม่ได้ะาญานจุมเปนปีกาโอ้ากันเอ่อก็ญาตินะเป็นปีกาดังจุ่มเคียวซีขาญาหน้าตาลันตาขาตินงจมอาจจญาน่งจุ่มนาปูรีากันนั่งจุ่มปาพอดเนี่ยมยำจักนอเจ้าก็จุ่ม

ปีลด ok ีเย ok no? ่นาปดีปโตครีมนะปโตครีมมันได้ชุ่มมึงหนอยเว้ยดีมึงตีกัดกัดงนั่นนะยูกาชุ่มกะลาตาสเลุ่่มหมูนากโกครัมืนจะดีแลดีมาเงกันใครว่าจำกูปีค่ะเนาะเออไม่เงียกันเท่าค่ะสิมาตุวยดีจุ่มหนีบัปูค่ะเงียกันน่าจุ่มเรียมาดีเรียนนกองจะบเก่าแล้อันหลักไลมันค่ะถ้าระจันตานค่ะมาเรียนดีอันพิ้วึ้นค่ะเฮ้ยยากอากาไขอกัรไปเต็มปีค่ะเนาะงีย่าดังจุ่มหนีบ้น คาเปอด้ว่าปีศาจีบาบูเขาสองดีครับตอนอาโนมันก็ดีอ่ามันเจอกับฮู้กันเนาะเนี่ยได้อินตามิลานเนอะไงฮะเนาะมีเอเดนติโกมาตริอีค่ะมีแฟรง์เฟิร์สอ่าก็เน้นเจ้านาดีบาบูก็เหมือนเป็นฮูโกเอเคดิเก้เนี่ยน้องจุ่มแบบเออเนี่ยนั่งจุ่มเก่ามันเนาะยล้วก็จุ่มพีเอสวีค่ะจุ่มโอลิมปิกมาเซจุ่มคาราปักแล้วกุมจุ่มการาตาสเล่เนาะในจุ่มดีบาบูติดเยอะค่ะสิบมาค่ะจุ่มอาร์เซนอลค่ะเนาะ งานนั้นจุ่มไปไมินิงโอ้โหอันนี้เลยว่าเป็นผู้ขี้เข่งกันยากกันมมดเลยก็เลยว่าปางวันเหลือแต่สีก็เพิ่มีปางหนึ่งคาที่อาเซียนงานนั้นจุ่มไปไม่ถึงสีป้ายทับกันนั่นนะอาเซียนซุ่มห้าหนึ่งมดหลักไร้เหมือนกันค่ะห้าหนึ่งสีปังทับกันแน่นมันเออหายากเหมือนกันเนาะแล้วก็สิมาค่ะเป็นจุ่มอินตาเมลานจุ่มเอเดนดิโกมาติดจุ่มคลับรูนในเมืองเบตเจมค่ะจุ่มโอลิมพิอาคอสแล้วก็จุ่มสราวีปาล่าเฮ้อยามยิน จุ่มไข่รัดอมาตีครับจุม่มเอ็ดเด็กปีบ่าวอนั่นเป็นจุ่มดีอาเซนี่ยจะได้งา่ายขนะก็เอามา,าลาวลานัน,าน,านี่พี่น้องเขาบอกนายขนาะในรายการอยู่ปะดิโกะเหมือนกันขอนแฝงดิโกะเหมือนกันย่อก็จะได้ถามมาว่ามันอยู่รู้เนี้ยน้ำพะพองทำดีปลอกนะปลอกนะเย่าเรียนเย่าเรียนมันอยู่ขะอําไปกว่าพี่นั่นค่ะปันปันจุม่มจุ่มเขาจะได้กว่าก่อนปิรีมาสัมกวดกว่ามันอยู่นะเออใจเย็นๆค่ะก็มีบอกนายขนะอ๋อโอเคมีด้านถึงเจือค่ะ ปั่นมาได้ค่ะพบกันกันได้ค่ะมี่านถึงจะหื้อใจะจะหือขอแน่นมาไว้ตั้งใจในค่ะใจเจออยูเ่เลิศเลึกเลกเชะเกสับสัคลา้าเหนบ้านในข้ออยู่ทุกปันมาได้บกันกันได้